สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้นะครับก็จะมา ขึ้นหัวข้อใหม่นะครับคือเรื่อง การแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสามนะครับแต่ก่อนที่จะขึ้นเรื่องนี้เราจะต้องมาทบทวน สมบัติ ของเลขยกกำลังก่อนนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราเรียนกันในทุกระดับชั้นเลยนะ น่าจะมีความชำนาญการอยู่พอสมควรแล้วนะแต่ครูก็จะมาทบทวนให้นะครับเผื่อบางคนได้หลงลืมกันไป นะข้อหนึ่งเลยถ้า a เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์แล้ว a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง นะตัวอย่างเช่นอะไรก็ตามยกกำลังศูนย์มันได้หนึ่งหมดเลยยกเว้นศูนย์กำลังศูนย์นะนะตัวอย่างเช่น สิบ ยกกำลังศูนย์ได้อะไรครับ ได้หนึ่งอ่าสิบ สิบล้านแล้วอ่ะไม่เอาสิบล้าน อ่ะเก้าสิบแปด เจ็ดหกอ่า เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหกยกกำลังศูนย์ตอบเท่าไหร่ครับก็ตอบหนึ่งนะครับ อ่า แต่ว่ามีอันหนึ่งยกเว้นนะลูก อ่าศูนย์กำลังศูนย์ตอบเท่าไหร่ เออไม่เท่ากับหนึ่งนะมันตอบหนึ่งไม่ได้ นะศูนย์กำลังศูนย์มันไม่ใช่หนึ่งนะครับอืมมาดูข้อสองต่อเลย ถ้า a b เป็นจำนวนจริงโดยที่ a เท่ากับศูนย์และเอ้ย b ไม่เท่ากับศูนย์และ b ไม่เท่ากับศูนย์แล้ว a m a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a บวก a ยกกำลัง m บวก n นะครับมันหมายถึงว่าถ้าฐานเหมือนกันจำอันนี้ได้ไหมเขาเรียกว่าฐานเนาะถ้าฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมา บวกกันตัวอย่างเช่น สองยกกำลังสอง คูณกับ สอง ยกกำลังหนึ่งแล้วกันนะครับสองยกกำลังหนึ่งก็ได้สองนะ จะเท่ากับสองยกกำลังสองบวกหนึ่งนั่นเองอ่าก็เท่ากับสองกำลังสามดูได้จริงไหมอ่ะ มาดูสองกำลัง สองกำลังสองคือ สี่นะครับอ่าคูณกับสองอ่ามันเท่ากับแปดใช่ไหมอ่าทีนี้สองกำลังสามมาได้เท่าไหร่แปดไหมสองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปดเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นมัน เท่ากันนะครับฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนั่นเองนะครับ มาต่อที่ข้อที่สามนะครับข้อที่สาม มาดูข้อสามนะครับข้อสามบอกถ้า a b เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์และ b ไม่เท่ากับศูนย์ แล้ว a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m ลบ n อ่าสืบเนื่องจากอันเมื่อกี้นะครับการคูณ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันอะไรตรงข้ามกับคูณครับก็คือหารไง ถ้ามันตรงข้ามกันการคูณเป็นการบวกส่วนหารก็จะเป็นการลบนะตัวอย่างเช่นนะเมื่อกี้เลย อ่าสองกำลังสองหารด้วย สองกำลังหนึ่งนะครับจะเท่ากับสองกำลังสองลบหนึ่งนั่นเอง หรือว่าจะเป็นเศษส่วนนะครับจะเป็น สองยกกำลังสองอ่าการหารเนี่ยมันก็คือเศษส่วนใช่ไหมหารด้วยสองกำลังหนึ่งเนี่ย มันก็จะเท่ากับ สองยกกำลังสองลบหนึ่งเช่นกันนะครับสองสองอันนี้ก็จะเท่ากับสองกำลังหนึ่งนั่นเอง นะสองกำลังหนึ่งนั่นเองอ่ะลองดูดิจริงหรือเปล่าสองยกกำลังสองเนี่ยมันคือสี่นะครับสองยกกำลังสองก็คือเออสองยกกำลังหนึ่งก็คือสองตัดกันชุบชุบอ่าเหลือสองเป็นไง สองกำลังหนึ่งก็คือสองนั่นเองเท่ากันไปนะครับ โอเคนะ มาดูข้อถัดไปถ้า a b เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์และ b ไม่เท่ากับศูนย์แล้ว a กำลัง อ่า a คูณ b กับทั้งหมดยกกำลัง m เท่ากับ a คูณ m อ่า a ยกกำลัง m คูณ b ยกกำลัง m นะครับอ่าอันนี้มันบอกว่าเราสามารถ กระจายอ่าเลขยกกำลังลงมา อ่าอ่า ได้นะครับถ้ามันคูณกันอยู่นะครับเช่น สาม อ่าสาม สาม เอ็กซ์ นะทั้งหมดยกกำลัง สามอย่างเงี้ยอ่าเหมือนที่เราเรียนไปเนาะเราก็กระจายสามเข้ามาได้กลายเป็นสามยกกำลังสามคูณกับ x ยกกำลังสามนั่นเองอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าไม่ใช่แค่คูณอย่างเดียวก็อ่าไม่ใช่แค่การคูณอย่างเดียวที่กระจาย อ่าเลขยกกำลังเข้ามาได้การหารก็กระจายได้เหมือนเหมือนกันนะอย่างเช่น x ส่วนด้วยสามนะครับทั้งหมดยกกำลัง สาม ยกกำลังสองแล้วกันทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยมันจะเท่ากับ x ยกกำลังสองส่วนด้วย สามยกกำลังสองอีกเช่นกันนะครับนี่ นะกระจายเลขยกกำลังมาได้ด้วยนี่กระจายเข้าไปกระจายเข้าไปนะครับแต่มันต้องคูณกับหารกันนะครับบวกกับลบ คูณกระจายเข้ามาไม่ได้ต้องใช้สูตร นะ <coughs> มาดูข้อหกครับข้อหก อ่าถ้า a เป็นจำนวนจริงโดยที่ a ไม่เท่ากับศูนย์แล้ว a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n นะครับอย่างเช่น สองยกกำลัง สามทั้งหมดเนี่ยยกกำลังสี่จะเท่ากับสองยกกำลังสามคูณกับสี่นั่นเองก็จะเท่ากับสองยกกำลัง สิบสองนะครับ นะ อ่าสุดท้ายและถ้า เลขยกกำลังติดลบหมายถึงอะไรเออหมายถึงมันเป็น นี่กับเศษส่วนนะครับอย่างเช่นสองยกกำลังลบ สองนะครับจะเท่ากับเท่าไหร่ สองยกกำลังลบลบสามดีกว่าจะเท่ากับหนึ่งส่วน หนึ่งส่วน สองยกกำลังสามนั่นเองนะครับอืม น นะ โอเค เมื่อกี้คือการทบทวนความรู้เรื่องเลขยกกำลังนะครับ มาต่อกัน เลยกับการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่าสาม นะครับ อ่าซึ่ง หัวข้อนี้เราจะแยกโดยการจัดรูปให้อยู่ในรูปของ ผลต่างของกำลังสองจำสูตรผลต่างของกำลังสองได้ไหม มาเรื่องเก่าอีกแล้วนะบทนี้เอาเรื่องเก่ามาใช้เยอะมาก ผลต่างกำลังสองสูตรว่ายังไงนะหน้า กำลังสองลบ หลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับหน้า บวกหลังนั่นเองนะครับ อืม นะเราจะจัดรูปให้มันอยู่ในรูปแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะแยกตัวประกอบโดยการใช้สูตรนี้นั่นเองนะครับมาดู ตัวอย่างที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ อ่าปกติมสองเนาะเราจะเรียนเป็นกำลังสองแต่ทีเนี้ยเราจะเรียนเป็นกำลังมากกว่าสองดูซิเราจะมีวิธีทำยังไงดูกันจงแยกตัวประกอบของ x กำลังสี่ลบ สองร้อยห้าสิบหก อ่ามาดูนะครับจะสังเกตนะครับว่า x กำลังสี่เนี่ยมันคือ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองจากสมบัติอ่าของเลขยกกำลังใช่ไหมครับอืม จากสมบัติแยกยกกำลังนะนี่มันถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันคือเอาสองมาคูณกับสองก็เท่ากับสี่นะครับเราแต่เราจับแยกมาเป็นแบบนี้ นะแล้ว สองร้อยห้าสิบหกเนี่ย มันคือสิบหกยกกำลังสองใช่ไหมครับ อ่าจากนั้นในเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับใช้สูตรนี้เลยหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองโดยหน้าของเราคืออะไรหน้าของเราก็คือสองอ่า x กำลังสองไงหลังคืออะไรครับหลังก็คือสิบหกอ่าเรามองอย่างนี้นะ หลังก็คือสิบหก นะครับอ่าก็จะได้หน้า หน้าบวกหลังอ่าหน้านี่หน้าคือนี้นะหน้าบวกหลัง คูณกับหน้า ลบหลังนะครับอืม อ่าเรามอง x กำลังสองเป็นก้อนหน้านะครับอืม อ่าทีนี้อ่าตรงนี้มันแยกได้อีกนะมันใช้สูตรผลต่างกำลังสองได้อีกเพราะว่าสิบหกเนี่ยมันคือสี่ยกกำลังสองใช่ไหมอืมมันคือสี่ยกกำลังสองเราก็ใช้ สูตรกำลังสองอ่าผลต่างกำลังสองแยกออกมาอีกนะครับจะกลายเป็นเป็นเป็นแบบนี้นะทีนี้มาลองทำเองดีกว่านะครับ ดูสิ ข้อ สองเลย นะครับตัวอย่างที่สองเลยนะครับ ใช้สูตรนี้เลยปึ๊บสูตรที่เราเรียนกันตอนมสอง คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะครับแต่อันนี้มันเป็น กำลังสี่ มันเป็นกำลังสี่มันใช้ไม่ได้นะครับเราต้องทำให้มันเป็นกำลังสองโดยการ อืมสิบหกเนี่ยอะไรมันยกกำลังสองได้สิบหกครับ มีไหม แปด สอง สิบหกได้ไหมไม่ใช่นะนั้นมันแปดคูณสองนะครับ อืม สี่ สี่ สิบหกมันคือสี่กำลังสองใช่ไหมครับมันคือสี่ยกกำลังสอง อ่าคูณกับ <coughs> x กำลังสี่ อ่า x กำลังสี่เนี่ยเราจะมอง x กำลังสี่เป็น x กำลังสองทั้งหมด ยกกำลังสองนะครับ อืมอย่างนี้นะครับ มาดูที่ตัวหน้าก่อนนะครับ สิบหก x ทั้งหมดอ่ะ สิบหก x กำลังสี่ นะครับ อ่าจะสังเกตว่า x เนี่ยมันยกกำลังสี่แล้วแต่สิบหกเนี่ยมันยังไม่ได้ยกกำลังอะไรเลยเพราะฉะนั้นเราจะแปลงนะครับสิบหกให้มันอยู่ในรูปของกำลังสองก่อนแล้วกันนะมันจะได้เข้าอยู่ในรูปนี้ได้นะครับ สิบหกเนี่ยมันคือเลขอะไรยกกำลังสองครับ สี่ใช่ไหมครับมันคือสี่ สิบหก x กำลังสี่ลบแปดสิบเอ็ดเนี่ยมันเท่ากับ สี่ทั้งหมดยกกำลัง สองก็เป็นสิบหกแล้ว x กำลังสี่เนี่ย คืออะไรกำลังสองก็คือ x กำลังสอง นะมันคือ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับนี่ไง เอากำลังคูณกระจายเข้าไปกลายเป็นสี่นะทีนี้ครูก็แยกออกมา ก็ลบแปดสิบเอ็ดคืออะไรยกกำลังสองมีไหมครับเก้านะครับกลายเป็น เก้า กำลังสองนะครับเก้า เก้า แปดสิบเอ็ดทีนี้ครับจากสมบัติเรื่องแยกกำลังครับ อ่าเลขกำลังเลขชี้กำลังเหมือนกันดึงออกมานอกวงเล็บได้เลยกลายเป็นข้างในก็จะเป็นสี่คูณกับ x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองลบกับ เก้ากำลังสองนะครับทีนี้เราได้แล้วตัวหน้าของเราคืออะไร หน้าของเราคือ สี่ x กำลังสองหลังของเราคืออะไรครับหลังของเราคือเก้านะครับ เข้าสูตรเลยนะนี่ไงหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะเท่ากับ หน้า คือ สี่ x ลบหลังก็คือเก้า หน้าลบหลังคูณกับหน้าคือ สี่ x กำลังสองบวกหลังก็คือ เก้า ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วการแยกตัวประกอบนะทีนี้ นะมาดูอีกนิดนึงว่ามันแยกต่อได้อีกไหมอ่าถ้ามันแยกต่อได้อีกเราก็แยกนะครับจะสังเกตก้อน นี้นะส่วนมากจะอ่า ตรงเครื่องหมายลบมันจะแยกได้อีกนะเพราะจะใช้สูตรผลต่างของกำลังสองอีกทีหนึ่ง นะครับก็จะได้ สี่เนี่ยมันคืออะไรยกกำลังสองครับ มันคือสองใช่ไหมยกกำลังสอง อ่า x กำลังสองลบเก้านี่คืออะไรยกกำลังสอง ก็คือสามยกกำลังสองใช่ไหมครับข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังมันมีสูตรผลบวก อ่ากำลังสองไหมไม่มีนะลูกอืมถ้าไม่มีก็ติดไว้นะครับ มีแต่กำลังสองสมบูรณ์นะครับผลบวกกำลังสองไม่มีมีแต่ผลต่างกำลังสอง นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะตรงนี้สองกำลังสอง x กำลังสองกำลังสองเหมือนกันครูจับออกมานอกวงเล็บเลย สอง x นี่ทั้งหมดเนี่ยยกกำลังสองนะครับ ลบกับสามทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ คูณกับ สี่ x กำลังสองบวกเก้า ทีนี้ครับตรงนี้นะมันยกกำลังสองแล้ว ตัวหลังก็ยกกำลังสองแล้วก็ใช้สูตรผลต่างกำลังสองเลยสูตรผลต่างกำลังสองอยู่นี่ไง ปึ๊บ เผื่อคนลืมนะครับเอาไว้ใกล้ๆให้ หน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าก็คือ สอง เอ็กซ์ ลบหลังก็คือสามคูณกับหน้าก็คือ สอง เอ็กซ์ บวกหลังก็คือสามอ่า เพราะฉะนั้นอ่าอันนี้เราแยกออกมาได้สองตัวนี้เนาะ อืม อ่าแล้วอ่าอีกทีนะลูก ไอ้ก้อนนี้ นะครับมันคือก้อนนี้นะ มันคือก้อนนี้นะเราแยกออกมาเป็นนี้นะส่วนก้อนหลังก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกเก้า นะครับได้ไม่ได้ก็ติดไว้ นะ อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะดังนั้น สิบหก เอ็กซ์ กำลังสี่ ลบแปดสิบเอ็ดเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสามคูณกับ สอง เอ็กซ์ บวกสาม คูณกับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกเก้านั่นเองเรียบร้อยครับ อันนี้คือการแยกตัวประกอบมาดูอีกสักข้อหนึ่ง นะครับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสี่ ลบ สิบหก เอ็กซ์ กำลังสอง ก็จะได้ มาดูแบบฝึกหัดที่สามข้อที่หนึ่งนะครับ สี่คูณกับ x กำลังสี่ลบสิบหก x กำลังสองนะครับข้อนี้ทำยังไงที่ทำ สี่ x ยกกำลังสี่ บวกอ่าลบครับ ลบกับสิบหก x กำลังสองนะครับจะเท่ากับ อ่าใครจะแยกแบบข้อเมื่อกี้ก็ได้นะครับแต่ข้อนี้ครับมันดึงตัวร่วมได้นะ ทำได้หลายวิธีนะครับอาจจะดึงตัวร่วมก็ได้ขอดึงตัวร่วมนะครับ สองตัวเนี้ยมันมีอะไรที่เหมือนกัน นะ ดึงครูดึงสี่กับ x กำลังสองมานะครับก็จะกลายเป็นข้างในก็จะเหลืออะไร x กำลังสองลบกับ สี่คูณแล้วได้สิบหกก็สี่นั่นเองนะครับนะอ่าเป็นอย่างนี้ทีนี้ครับเป็นอย่างนี้แล้วก็จะได้อะไรต่อ สี่ x กำลังสองอ่ะติดไว้ทีนี้ครับมันคือสูตรอะไรเนี่ย มันคือสูตรผลต่างของกำลังสองใช่ไหมครับมันคือผลต่างของกำลังสอง อ่ะก็จะได้ว่าสูตรว่าอะไรนะ หน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองจะเท่ากับหน้า ลบหลังคูณกับ หน้า บวกหลังใช่ไหมอ่าทีนี้ นี่ไง x กำลังสองลบกับสี่เนี่ยมันคือสองยกกำลังสองใช่ไหมเพราะฉะนั้นแทนสูตรเลยกลายเป็น หน้าคือ x ลบหลังก็คือสอง คูณกับหน้าบวกหลังก็คือหน้าบวก สองเอาอุ้ยโทษที x บวกสอง อืมนะครับ x บวกสอง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้น สี่ x กำลังสี่ลบสิบหก x กำลังสองจะเท่ากับ สี่ x กำลังสองคูณกับ x ลบสองคูณกับ x บวกสองนั่นเองนะครับ มาต่อข้อสองต่อเลยด้วยความรวดเร็วนะครับครูขอดึงตัวร่วมก่อนเลยนะครับ x กำลังหกลบแปดสิบเอ็ด x กำลังสี่นะครับขอดึงตัวร่วมก่อนเลย มันมีตัวร่วมอยู่สองตัวนี้มีอะไรที่เหมือนกันอยู่ครับซ้ำๆกันคือ x ยกกำลังสี่นะครับ คืออันเนี้ยมันมี x อยู่หกตัวอันเนี้ยมี x อยู่สี่ตัวครูดึง x ออกมาสี่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นข้างในก็จะเหลืออะไร x อยู่สองตัว x กำลังสองลบกับ แปดสิบเอ็ดนะครับทีนี้ครับในวงเล็บเนี่ยมันคืออะไร อ่าเราจะใช้สูตรนี้ครับนี่มันคือนี้ ใช้สูตรนี้เลย อืมนี่นะสูตรผลต่างกำลังสองนะครับ ก็จะเป็น ห้า x กำลังสองลบแปดสิบเอ็ดเนี่ยมันคืออะไรกำลังสองคือเก้ายกกำลังสองนะครับทีนี้ครับตรงสูตรใช้สูตรได้เลย อันนี้ไม่ตรงสูตรอะไรก็ติดไว้เลย ก็เป็นหน้าลบหลังคือเก้าคูณกับหน้าบวก หลัง แต่ทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยมันยังไปต่อได้นะครับไปต่อได้อีก นะทำไมถึงไปต่อได้ล่ะครูขอ เขียนในรูปของ x ลบเก้าเนี่ยมันคือสามยกกำลังสองไง นะสามยกกำลังสองนะครับ ไปต่อไม่ได้แล้วเว้ย สุดแล้วเว้ย อ่า พอได้อย่างนี้แล้วก็ตอบเลยนะครับดังนั้น x กำลังหก ลบแปดสิบเอ็ด x กำลังสี่จะเท่ากับ x กำลังสี่คูณกับ x กำลังสี่คูณกับ x ลบเก้าคูณกับ x บวกเก้านั่นเองเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาต่อกันที่ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วข้อสามนะครับ x กำลังสี่ลบหกร้อยยี่สิบห้าเท่ากับ อ่า เราจะใช้สูตรเดิม นะครับสูตรเดิมมาช่วยคือสูตรผลต่างของกำลังสอง หกร้อยยี่สิบห้าเนี่ย ข้อนี้มีดึงตัวร่วมอะไรได้ปะไม่ได้เนาะอ่าไม่ได้ก็ติดไว้ หกร้อยยี่สิบห้ามันคืออะไรยกกำลังสองมันคือ ยี่สิบห้ายกกำลังสองใช่ไหมครับอ่าข้อเมื่อกี้ก็มีเนาะ อ่าก็จะได้เป็น x กำลังสี่แต่ถ้า x กำลังสี่เนี่ยมันจะใช้สูตรรูปนี้ไม่ได้เราต้องทำให้เป็น x ยกกำลังสองทำยังไงล่ะ x กำลังสี่เนี่ยครูใช้สมบัติเรื่องยกกำลังนะครับกลายเป็น x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองนะนี่ แยกออกมาสี่คือสองคูณสองครูแยกออกมาอย่างนี้นะครับ ลบกับ หกร้อยยี่สิบห้าคือยี่สิบห้า ทั้งหมดยกกำลัง สองนั่นเองนะครับทีนี้มันเข้าสูตรผลต่างกำลังสองได้แล้วหน้าของเราคืออะไร หน้าของเราคือ x กำลังสองหลังของเราคือยี่สิบห้านะครับ ก็จะได้เป็น หน้า ลบหลัง คูณกับหน้า บวกหลังนะครับ อืม ทีนี้ก้อนนี้มันยังแยกได้อีกเพราะว่าอะไรนี่ไง มันคือ x กำลังสองลบยี่สิบห้าคืออะไรกำลังสอง ห้ากำลังสองนะครับนี่มันจะกลายเป็นผลต่างกำลังสองอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ตรงนี้นะไม่มีอะไร ไม่มีสูตรผลบวกกำลังสองนะครับถ้าแก้ไม่ได้ก็ติดไว้นะครับ ก้อนหน้าแก้ได้อีกครับก็จะกลายเป็นหน้าคือ x หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังก็คือ x บวกห้านั่นเองนะตรงนี้แก้ไม่ได้แล้วติดไว้ x กำลังสองบวกยี่สิบห้าเรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วตอบเลยดังนั้น x กำลังสี่ลบหกร้อยยี่สิบห้าจะเท่ากับ x ลบห้าคูณกับ x บวกห้าคูณกับ x กำลังสองบวกยี่สิบห้านั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับวันนี้สำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ